สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสนามเป้าเล่าพระเครื่องค่ะ รายการที่เหมาะกับทุกๆท่านเลย ชื่นชอบเรื่องราวพระเครื่องก็สามารถดูรายการของเราได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ ดิฉันปีใหม่สมสมัยมันวิมลค่ะ
ครับผมคิงธนกิจพรหมณีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางททบ.5
นอกจากนี้ก็รับชมออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ของ TV5 HD Online หรือทางเว็บไซต์ค่ะ เข้าไปได้เลยที่ www.thaitv5hd.com และที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์สำหรับเพจ Facebook ของรายการเราด้วยนะคะพิมพ์ภาษาไทยได้เลยค่ะว่าส่องพระเจาะลึกก็เข้าไปพูดคุยเรื่องราวของพระเครื่องในนั้นได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะคุณคิงเรามีเรื่องราวอะไรคะ
ครับ วันนี้เป็นพระพุทธบ้างนะครับ เป็นพระพุทธเรียกว่าหนึ่งในพระพุทธคู่บ้านคู่เมืองอีกองค์ก็ว่าได้นะครับเรียกว่ารู้จักกันทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะครับคือพระพุทธโสธรครับ
ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ หลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วแต่อยากจะเจาะลึกถึงเรื่องราวของพระเหรียญวันนี้เราหยิบยกมาแล้วก็จะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ครับ ครับ
ที่จะมาให้ความรู้ของเราทั้งเรื่องราวพุทธคุณพุทธศิลป์ต่างๆ แล้วก็วิธีการดูของแท้ของปลอมกันด้วยเพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ
ใช่ครับ
ในช่วงส่องพระเจาะลึกวันนี้ พบกับคุณเต้ยใหญ่ธีรเศรษฐ์กุหลาบสวัสดิ์อีกสักครู่ค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ในช่วงส่องพระเจาะลึกค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของพระเหรียญที่เป็นที่นิยมมากๆนั่นก็คือพระพุทธโสธรและวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ นั่นก็คือคุณเต้ยใหญ่ธีรเศรษฐ์กุหลาบสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคุณเต้ย
ะ
ครับสวัสดีพี่คิงครับ
ครับ ครับ เป็นผู้ที่เล่นพระยอดนิยมแล้วก็หลากหลายนะครับคุณเต้ยเนี่ยมีร้านพระแล้วก็มี
ค่ะ
เพจเว็บอะไรบ้าง ตอนนี้แนะนำสักนิดหนึ่งฮะ
ตอนนี้ทำเพจเป็นเพจแอบเมียซื้อพระครับ
ครับ ผู้ติดตามเยอะมากเลย
โอ้โห
<laughs> แล้วก็
ชื่อเพจน่าสนใจนะคะ
เป็นไงน่าสนใจไหมครับ แล้วก็อะไรครับ
คือ แล้วก็บริหารเพจ
ครับ
พี่ต้นท่าพระจันทร์ครับ
อ๋อเป็นแอดมินของคุณต้นนภจันทร์ด้วย
ใช่ครับ
ก็เล่นพระค่อนข้างหลากหลายทีนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
อยากจะให้คุณเต้ย
จุดเริ่มต้นในการสะสมพระเครื่องค่ะหรือว่า
อ่า เข้าวงการพระยังไงแล้วก็ทำไมถึงเล่นพระ
ใช่ หันมาสนใจได้ยังไงคะ
ครับ
จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันมาจากเพื่อน
เพื่อน
อืม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเต้ยเนี่ยเป็นหลานกูเสิร์ต
อ๋อประเสริฐพี่ประเสริฐนะ
คุณประเสริฐวาทินวิเศษทีเนี้ยเรียนด้วยกันครับพอเรียนด้วยกันแล้วเราเห็นเขาเรียกว่า มันหาเงินง่าย
อื
อันดับแรก
ม
มันหาเงินง่ายสองเพื่อนผมเนี่ยเขาชื่อหนึ่งเขาก็คอยพูด
หนึ่งท่าพระจันทร์น่ะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อหนึ่งท่าพระจันทร์เป็นคนดึงคุณเต้ยเข้ามาในวงการพระอ๋อ
ใช่ สมัยเรียน
ครับ
มหาลัยสมัยนั้น หนึ่งอ่ะมันพูดเสมอเพราะว่าเราสนิทกันตอนเรียนแล้วเวลาทำงานกลุ่มทำรายงานอะไรเงี้ย
ครับครับ ครับ
หนึ่งเขาก็บอกว่า เหมือนกับเห็นว่าเรามีไหวพริบ ประมาณนั้น
อ๋ออยากจะดึงความสามารถเฉพาะ
มีแวว
เป็นแมวมา
ค่ะ
น่าจะมาเล่นพระนะ
อืม
แต่เขาพูดกับผมเนี่ย4
อ๋อ
ปีผมไม่ยอมเล่นเพราะว่า เรามองวงการว่ามันลบ
ค่ะ
มันมีแต่เรื่องลบๆเข้ามาให้เรารู้
อืม ครับ
เรื่องข่มขู่เรื่องอะไรอย่างเงี้
อา
ณตอนนั้นคือมองว่าวงการพระด
ย คือเรายังไม่ได้เข้ามาเราไม่รู้หรอก
แล้วเรามาเริ
ูน่ากลัว่
มอินตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มอินก็คือเขาหลอกขายพระผม
ว่าเหมือนคนเพื่อนคนเนี้ยนะ
อ๋อ
หลอกขายเพื่อให้เราไปกำไร
เล่าให้ฟัง อ๋อไหนเราเล่าให้ผมฟังหน่อยเป็นยังไงฮะ
อ้าวเหมือนกับว่า เราเจอกันตอนกลางวันอย่างเงี้ย
ครับ
ผมมีอันเนี้ยคุณเอาไปขายสิ
ครับ
ไปเปิดเว็บไซต์เว็บนี้นะไปขายนะ ซื้อผมเท่านี้ ไปขายเท่านี้
ครับ
อ่ะยกตัวอย่าง ซื้อ 3,500 เย็นนี้คุณไปขาย 5,000
ครับ
แล้วมันได้ทุกวันจริง
ครับก็เรียกว่าเข้าสู่วงการพระจากเพื่อนชักชวน
อืม
ๆใช่ครับ
ค่ะ
โดย เรานี่เราสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งก็อีกเป็นเขาเรียกอีก generation หนึ่งนะฮะก็จะมีมุมมองแบบหนึ่งคือวงการพระเนี่ยมีรายได้
อืม คนรุ่นใหม่นะ
อืม
อ่า
ทีนี้ หลังจากที่มีรายได้อะ มันเริ่ม มีปาฏิหาริย์
อ๋อ
มันเริ่มมีความรู้สึกอินจริงๆก็คือ
เริ่มศรัทธา
เริ่มนับถือเองแล้วค่ะ
จากพระที่เราห้อยบ้าง
ครับ
จากเรื่องราวที่เราไปประสบพบเจอบ้าง
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วคือต้องบอกว่าพระเนี่ยมีหลากหลายมากทำไมถึงหันมาสนใจพระพุทธโสธรคะ
หลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นพระหนึ่ง ยอดนิยมสองใครๆก็รู้จัก
เป็นที่รู้จักทุกเพศทุกวัย
อืม ค่ะ
วันนี้เรามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเริ่มจากเหรียญคุณเต้ยอยากจะ present เอาไหนครับตอนนี้
เหรียญที่ผมจะมาพูดวันนี้
ครับ
จะเน้นไปที่เหรียญลงยา
โอเค
ลงยาของหลวงพ่อโสธรเนี่ยเขาเหมือนได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่สมัย
ครับ
2,400 ปลายๆ
ครับ
พวกเหรียญเกจิยอดนิยมอย่างพ่อคงบางกะพ้อม
อืม
ครับ
พ่อรุ่งบางกระบือเงี้ยที่เขาเป็นเหรียญเงินลงยา
ครับ ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินแล้วก็
ค่ะ
ใช่
จะมีลงยางั้นผมขออนุญาตเริ่มจากตรงนี้เลยอันนี้คือลงยาสีแดงอันนี้เรียกว่ารุ่นอะไรครับคุณเต้ยครับ
ใช่ 2498
เหรียญพระพุทธโสธรเป็นเหรียญอาร์ม
อืม
ใช่ครับ
ปี2498
คือการลงยาหนแรกของหลวงพ่อโสธรที่เกิดเนี่ยเกิดในรุ่นที่พี่คิงถืออยู่
ครับ
ก็คือ 2498
อืม
โอ้
มีแค่24เท่านั้น
เอ๊ะด้านหลังนี่เป็นเข็มกลัดนะคุณเต้ย
แดงกับเขียวนะ
มี2อย่างหลังเข็มกลัด เพื่อเอาไปติดเสื้อได้ กับ
อืม
อ๋อ
หลังเรียบ
ครับ
ค่ะ
เพื่อ
ใส่กรอบ
ไปคล้องใส่กรอบได้
แล้วพุทธศิลป์เป็นยังไงบ้างคะรุ่นนี้
พุทธศิลป์ก็จำลองแบบมาจากหลวงพ่อโสธรองค์จริง
พระพุทธโสธรเลยอ๋อองค์จริงเลย
อืม
หลวงพ่อโสธร
ประทับ ครับ
ถ้าเรา จะพูดถึงประวัตินี้
ยาว
มันน่าจะมี10กว่าเล่ม
ครับยาวมากครับ
ค่ะ
มีเยอะ
โอเค
เราจะไม่พูดวันนี้แต่ว่าเอาเป็นว่า
ค่ะ
หลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่
ครับ
อืม
อ่ะอันนี้มาอีกรุ่นหนึ่งเป็นเสมาใช่ไหมคุณเต้ย
ครับผม เสมาลงยาเนี่ยจะเกิดเฉพาะปี 2509
ที่ปีเขาเรียกปี09
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ด้านหลังนะครับ
หลังจาก 98 ที่เราดูครับพี่คิงมันก็จะมีมาตั้งแต่
ครับ
2503 2504 05 07 แล้วก็
ครับ
09 แต่ที่พี่คิงถือคือเสมาเนี่ย
อืม ครับ
ที่ปีอื่นๆที่ผมพูดถึงเนี่ยเขามีเฉพาะเหรียญอาร์ม อาจจะหลากสีหน่อยแหละ
ครับ
อืม
แต่ เฉพาะเสมาที่ มีแต่ 2509
อืม
แล้วจะมีอีกทีก็ปี2กว่า3กว่าเลย
ครับก็เรียกว่าเป็นเงินลงยาที่ได้รับความนิยมก็จะปี 24998แล้วก็มาเป็นปี09นี้
98 แล้วมันมี 2,500 ที่จะพิเศษกว่าเขา 2,500 เนี่ยถ้า ผมกล้าพูดว่าวันนี้ถ้าถามพี่คิงพี่คิงไม่รู้จัก
พี่กำลังงงเฮ้ยเหรียญอาร์มี2500เลยเหรอ
นักนิยมพระเครื่อง
ครับ
ผมให้95%
ไม่เคยเห็น
อาจจะไม่รู้จัก
ใช่
อืม
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามีปี2500ด้วย
เพราะมันเป็นเหรียญที่ทำน้อยมากครับพี่คิงเป็นเหรียญที่ออกวาระ สร้างพระกริ่ง 2500
อ๋อหน้าใหญ่หน้ากลางที่เราเล่นกัน
ใช่ครับแต่เหรียญเนี้ยเขาแจกกรรมการในวันนั้น
แล้วอย่างนี้แยกยังไงฮะสำหรับปี2500
เขาบอกด้านล่างคนละแบบเลยครับ
มีระบุไว้
โอเค
ระบุไว้และด้านหลังจะเป็นหลังแบบครับพี่คิง
ค่ะ
โอเคครับอ๋อเป็นหลังแบบเข็มกลัด
อืม
ใช่
อ่ะคราวนี้เรามาถึงส่องพระเจาะลึกกันเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
วิธีการดูแท้เทียมเนี่ย่
ใช
ดูยังไงนะครับเทคนิค
วิธีการดูแท้เทียมเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นที่ผมนำมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันเล่นง่ายมากพี่คิงเพราะว่าอะไรหนึ่งเราสามารถดูองค์จริง
ครับ
ที่ไหนก็ได้
คือ
อืม
ไปตามร้าน
ยังพอเห็น
เราหาขอ
ค่ะ
หลากหลายสภาพ
ดูได้ ไปดูเห็นตามร้านเขาวางในตู้เนี่ยไปขอเขาส่องได้
ครับ ครับ
สอง ในเว็บในหนังสือ
ยังหาความรู้ได้
หาความรู้ได้
เล่นง่ายตัวตัดมีผลไหมคุณเต้ยสำหรับเหรียญ
ตัวตัดมีผลมากครับ
อ่ะอย่างปี2498เนี่ยพี่คิงไม่เคยดูว่าตัวตัดด้านข้างเป็นยังไงฮะถ้าเกิดจะบอกผู้ชมทางบ้านให้ดู
2498เนี่ยตัวตัดด้านข้าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นข้างเลื่อยนะครับ
ครับ ข้างเลื่อย
ไม่งั้นก็เป็นตัวตัดเขาเรียกว่าตัวตัดยุคแรกแบบโบราณ
โอเค โอเค
พวกนี้มันจะทิ้งร่องรอยที่ ไม่เหมือนกับเหรียญในยุคปัจจุบันคือตัวตัดมันแยกยุคให้เราอยู่แล้ว
โอเค ครับก็คือให้ดูพิมพ์ดูบล็อกเป็นหลักแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตัวตัด
ก็การลงยาก็จะเป็นเอกลักษณ์
ลงยาสำคัญพี่คิง
ปลอมได้ใกล้เคียงไหมฮะคุณเต้ย
ปลอมทุกวันนี้ผมว่ามันใกล้เคียงโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆครับ
ครับ
รุ่นใหม่ๆปลอมได้ใกล้เคียงว่าอะไรเพราะยุคมันไม่ห่างกันมาก
ครับ แต่แปลว่ารูปพวกนี้ยังแยกได้
ยังแยกได้ครับ
โอเค
ขออนุญาตนะคะถ้าถามแบบมือใหม่ไม่รู้เลยว่าแต่ละสีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ แต่ละสีมีความนิยมต่างกัน อันดับแรก มันจะมีสีหายากหาง่าย
อืมถ้าหายากเป็นสีอะไรคะ
Okay.
ผมยกตัวอย่างเขียวแดงอาจจะหาง่าย
ค่ะ
ยกเว้นเขียวนี้เขาบอกเขียวเป็นเขียวตอง มันจะอ่อนกว่าเขา มันก็จะหายาก
อืม
สีฟ้าเป็นสีหายาก
ค่ะแต่ทั้งหมดจะมีสีแค่นี้เลยไหมคะถ้าเกิดว่า
ไม่ ยังมี
เหลือง
อาแต่ถ้าไปเจอสีแปลกๆเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
สีเหลืองอีกครับผม สีแปลกๆนอกเหนือ
จะมีสีประมาณนี้ถูกไหมคะ
เรานึกถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัส
น่าจะทำตามสีของวัน
อืม วันเกิด
แต่มันไม่ครบ
แล้วก็ความ
ค่ะ
มันขาด
นิยมก็
วันอังคาร ไม่เคยเห็นวันอังคาร
ไม่เคยเห็นสีชมพู
อ๋อ
สีชมพูแล้ว
ครับที่เหลือความนิยมก็เป็นความนิยมว่าสร้างมากสร้างน้อยละ
<chuckles> ค่ะ อืม
ใช่ครับ
อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจฮะอันนี้กำลังดังแล้วก็ดังทุกๆปีเลย
ใช่ครับ
ดังเป็นระยะระยะรุ่นกรมตำรวจ
ใช่
ครับ
อันนี้พิเศษยังไงคะ
สักนิดหนึ่งฮะรุ่นนี้ครับ
รุ่นกรมตำรวจเนี่ยหนึ่งเป็นพระที่เขาเรียกว่าเราทันยุคนะ
ปี 38
2538 แล้วก็เขาเรียกว่าประวัติชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็การสะสมโสธรกรมตำรวจเนี่ย
ครับ
มันยิ่งง่ายตรงที่เขามีการ์ด
มีการ์ดมี
อื
กำกับ
กล่อง
ม
คือมันจะปลอมเนี่ยมันต้องปลอมตั้งแต่การ์ดเลย
ครับ
การ์ดจะระบุเลขที่อยู่ใต้ฐาน
ครับ
ค่ะแล้วก็ขออนุญาตว่าวันนี้มีเป็นองค์ด้านหลังด้วย
น่า
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าพระบูชารุ่นแรกหลวงพ่อโสธรปี 2497
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือรุ่นแรกเลย
ใช่ครับ ใช่ ต้องอันเนี้ยเราต้องจำหน้า
เนี่ยอันเนี้ยคืออยากให้คุณเต้ยพูดสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันมีบล็อกเสริมนะถ้ามีบล็อกเสริมมีลองเล่าให้ฟังสักนิดห่นึ่ง
มีครับ แต ผมจะยกตัวอย่าง
น่านิยมน่า
การดูหน้า
ครับ
โดยเฉพาะพระพุทธเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือเราจำหน้าได้เหมือนเฉพาะบุคคลพี่คิง
ครับ
ผมเห็นพี่คิง ผมจำพี่คิงในแบบเอ้ยพี่คิงต้องหล่อแบบนี้นะ
ครับ
อืมคิ้วตาจมูกแบบนี้ค่ะ
คิ้ว แต่เมื่อเราเห็นพี่คิงตัวปลอม อาจจะแต่งตัวเหมือนอะไรเหมือน แต่ยังไงอัตลักษณ์เนี่ยมันทำไม่ได้
ต้องจำให้ได้
อืม
ต้องจำได้ครับ
ว่ามีรายละเอียดยังไง
ทีนี้คนจำได้คืออะไร คือคนใส่ใจพี่คิง
Okay.
อ๋อต้องนั่งด
ถ้าเรา
ู
ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษาเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นว่าเหมือนกัน
ครับ
อ้าวพอพิธีกรสมมุติพิธีกรสำรองใส่สูทมาเราก็บอกอ้าวก็เหมือนกันนะแต่
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วคน
ถ้าเห็นบ่อยๆก็คือไม่ใช่
ละหน้ากัน
อืม
ก็คือต้องศึกษาพอสมควร
ใช่ และเนี้ยมีประวัติครับพี่คิง
มันยังไงครับ
ยังไงคะ
ประวัติเนี่ยคือใบเนี้ยสำคัญมาก
ครับใบอนุโมทนาบัตร
อืม
อันเนี้ยเจ้าของตั้งราคาไว้500,000
ครับ
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่มีบัตรเนี่ย อาจจะหายไปอีก200,000
อืม
คืออนุโมทนาบัตรคือว่าเวลาเราเช่าจากวัด
ใช่ครับ
ณพศนั้น2497ก็จะได้ใบอนุโมทนาบัตรซึ่งอันนี้สมบูรณ์เลย
ใช่ครับ คือปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ลงเลขไว้เลยว่าเลของค์นี้เพราะด้านหลังจะมีเลขด้วยถูกต้องไหมฮะ
เขา ใช่ 674
ครับ
เลขตรงกัน
อื
อืม
ความสำคัญคืออะไร เพราะว่าใบเนี้ยพี่คิง
ครับ
พระเนี่ยสร้างพันองค์
อืมครับ
ใบนี้ก็อนุมานว่าอาจจะมีพันใบ
ครับ
แต่ปัจจุบันเราจะเห็นแบบ 3-4 ใบยังเห็นไม่ถึงเลย
ไหนไหนไหนแล้วครับอยากเห็นด้านหลังแล้วก็ใต้ฐานคุณเต้ยลองยกให้ท่านผู้ชมครับขอโทษนะ
อืม
<chuckles> อยู่ใกล้กว่า
ใต้ฐาน
จะเป็นยังไงฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าหล่อเข้าดินไทย
ครับ
อา
นี่คือหล่อดินไทย
ใช่ครับ
นี่ใต้ฐานของพระหลวงพ่อโสธร
ใช่ครับ
ปี2497รุ่นแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าดินไทย
ใช่ครับ
ถ้าพลิกมาไม่ใช่อย่างนี้วางเลย
สมัยนี้การสร้างพระบูชา
ครับ
ก็จะเป็นดินฝรั่ง
ครับ
ดินฝรั่งคือปูนพลาสเตอร์
โอเค
คล้ายๆกัน
อืม
ดูแล้วเหมือนปูนพลาสเตอร์
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากฮะ แฟนรายการครับนี่
อ่า ครับผม
ด้านหลัง
ด้านหลัง
ใช่ครับ
จะมีเหรียญบากีติดไว้
ใช่ครับ
โอ
นี่คือเป็น้ตัวที่จะชี้วัดได้เลยใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ แล้วก็ฟรอนต์ครับ
แท้เทียม ตัวหนังสือข้างล่าง
พี่คิงตัวหนังสือ
ถือว่าองค์นี้ยังสมบูรณ์มากเลยไหมคะอืม
สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์มาก โดยเฉพาะคนเห็นเนี้ยก็จะว้าว
ครับ
สุดยอดมากเลยวันนี้ได้เห็นองค์จริงเพราะเห็นว่าก็หาชมยากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว
สุดท้าย
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่
ใช
สนใจนะครั่บที่จะศึกษาพระพุทธโสธรนะครับหรือสนใจเกี่ยวกับเพจรายการ
ครับผม
เพจ
แอบเมียซื้อพระ
<chuckles>
คุณเต้ยฝากถึงแฟนรายการหน่อยครับ
<laughs> ผมจะฝากอย่างนี้ครับ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อโสธร
ครับ
บางท่านเนี่ย แล้วแต่ว่า ท่านมีความสนใจ อาจจะขึ้นอยู่กับพื้นที่
ครับ
ที่ท่านอยู่
ครับ
ขึ้นอยู่กับ
พระประจำถิ่น
ประสบการณ์
ครับ
อืม
ปาฏิหาริย์ศรัทธา
ครับ
อัน
ครับ
นี้แล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้พี่ ทุกท่านเนี่ยเข้ามาสะสมพระ หรือว่าคล้องพระเครื่องแล้วแบบ มีความสุขก็แล้วกันคือบางท่านเนี่ยที่ผมยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาสะสมอย่างมีความทุกข์ ก็คือ
อืมอา
เงินไม่พร้อมมากถึงเวลา ขาย
ก็ขาดทุน
คือมัน ซื้อยุคนี้ขายยุคนี้บางทีมันขาดทุน
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้า ผ่านไปส่วนใหญ่คนที่สะสมพระได้เกิน10ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่กำไรเป็นเท่าตัวทั้งนั้น
ก็เรียกว่าสะสมเนี่ยให้เกิดจากการศรัทธาก่อน
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ชื่นชอบ
ใช่เพราะว่าเราเห็นบ่อยว่าคนเข้ามา
นี่สำคัญ
อย่างเหมือนตอนที่ผมเข้าอ่ะแต่ผมอาจจะโชคดีเพราะว่ามัน20ปีมาแล้ว
ครับ ครับ
สมัยนี้ คนจะมองเงินเป็นหลัก แล้วเข้ามาแล้วเหมือนกับว่ามันพลาดเป้า
เรียกว่าต้องถามตัวเองก่อนว่าศึกษาสะสมพระเพราะอะไรแล้วก็
อืม
ใช่ครับ
ต้องวางระบบให้ดี
ใช่ครับ
ศึกษาเรื่องสำคัญครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณเต้ยมากเลย
อืม ถูกต้องค่ะ
โอกาสหน้าคงต้องไปเยี่ยมที่เพจแอบเมียซื้อพระนะฮะ
<chuckles> ชื่อเพจน่าสนใจนะคะ
อยู่ที่ไหนฮะไปพบคุณเต้ยได้ที่ไหนฮะ
อยู่ที่งามวงวานซอย27 ครับ
อา
อยู่ใกล้ๆพันทิพย์งามวงวาน
อ๋อ ครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานของคุณต้นธพจันทร์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้เหรียญยอดนิยมด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณเต้ยใหญ่เป็นอย่างสูงนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณเต้ยครับ
สวัสดีครับ
อัดแน่นมากเลยทีเดียวส่วนในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะมีการลงพื้นที่ไปที่ไหนนั้นติดตามได้ในขอบสนามพระเครื่องอีกสักครู่ค่ะ
ไปครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงขอบสนามพระเครื่องครับ วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครครับผม
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของพระเครื่องนะคะ นอกเหนือจากองค์พระที่เซียนพระต้องตามหากันแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆที่เซียนพระต้องตามหากันก็คือในเรื่องของตลับพระนั่นเองค่ะพี่แป๊ะ
ครับ ครับผม
ต้องเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าตลับพระตรงนี้เนี่ยนะคะ จะสามารถที่จะเก็บรักษาองค์พระให้มีความสมบูรณ์แบบได้นานๆ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ร้านที่เรามาบุกเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ในอันดับต้นๆเลยที่เซียนพระไว้วางใจที่จะมาทำตลับพระ
อืม
นั่นก็คือร้านอะไรคะพี่แป๊ะ
ร้านเท้งปกเกล้าครับผม
ที่นี่นะคะ จะเป็นที่ที่โอ้โหทำไมถึงสามารถที่จะได้รับความนิยมขนาดนี้เขามีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับเขากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับตามพวกเรามาเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้บริหารรุ่นที่ 2 ของร้านเท้งปกเกล้าค่ะ ขอต้อนรับคุณหลังเมธาพัฒน์ธนินอัจฉริยธรค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีครับผมคุณ
ะ
ดีครับ
ดังครับ
ชื่อร้านนี่คือเป็นชื่อของคุณพ่อใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
ครับก่อนอื่นขอถามที่มาก่อนที่จะมาเข้าวงการทำอะไรมาบ้างครับ
เริ่มมาจากคุณพ่อครับ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่คุณพ่อเดิมทีแล้วเขาก็มีเหมือนกับเป็นคนรู้จักอะครับ เราก็เลยฝากเข้าไปในร้านทองตั้งแต่อายุ14
อืม
ก็เลยได้ไปแบบได้ไปฝึกได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
แกรู้ชอบ
ทำไมถึงต้องเป็นเท้งปกเกล้า
คือตอนนั้นอยู่ที่เริ่มเดิมทีตอนย้ายมาทำเองอยู่ที่สะพานปกเกล้าอะครับ
อ๋อ
อ๋อสะพานพระปกเกล้า
ใช่ ใช่ครับ
ก็เหมือนเป็น location ร้านด้วยให้จำง่าย
ครับ
ก็เลยกลาย
ด้วย
ใช่ก็เลย
เป็นมีชื่อเสียงเพราะ
มันเหมือนกับ
นี่ไปเลย
เซียนพระก็จะเป็นประมาณว่าอยู่ตรงไหนก็จะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ
ค่ะ
นิวชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ๋อ
อืม
ก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น
จริงๆคือส่วนใหญ่ลูกค้าหลักก็คือเป็นเซียนพระทั้งหมดเหรอฮะ
ใช่ครับที่ผ่านมา
แล้วลูกค้าทั่วไปอะครับ
ตั้งแต่ ลูกค้าทั่วไปก็เริ่มมารู้จักช่วงหลังๆเนี่ยครับใช่
ประมาณกี่ปีแล้วคะตั้งแต่ของสมัยรุ่นคุณพ่อ
ก็ต้องมีประมาณ40กว่าปี50 ปีได้ครับ
อืม
แสดงว่าคุณพ่อก็คือหันมาสนใจเรื่องของตลับเรื่องของแบบการทำกรอบพระตั้งแต่ตอนนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นขออนุญาตย้อนถามตั้งแต่สมัยนู้นนะคะมีความแตกต่างจากยุคสมัยนี้ในการทำกรอบพระยังไงบ้างคะ
คือในทุกสมัยมันก็จะ มีการแตกต่างกันออกไปในทุกๆยุคเพราะว่าเนื่องจากช่างแกะลายของแต่ละคนหรือว่าช่างฝีมือแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
เราจะทำให้เหมือนกันมันคงเป็นไม่ได้มันเป็นศิลปะของ
ครับ
ค่ะ
แต่ละคนเรียกว่ามันเป็นศิลปะดีกว่าเป็นศิลปะทำให้แบบว่ายุคนี้จะเป็นช่างคนนี้ก็จะเก่งในเรื่องแบบใบหน้าแกะ
อ่า
ครับ
ออกมาแล้วแบบใบหน้าสวยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็บางคนก็จะเป็นเครื่องที่ทรงสวยอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่
ที่ผมดูข้อมูลมาเห็นเขาบอกว่าตลับ พระกับกรอบพระมีความแตกต่างกันมันแตกต่างกันยังไงฮะ
คือตลับพระในความเข้าใจคือตลับพระก็จะเป็นแบบเปิดได้เปิดปิดได้ครับใช่
อืมก็คือมีฝาเปิดขึ้นเปิดลงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรอบคำว่ากรอบเนี่ยคือในความหมายของเขาเรียกอัดเลี่ยมเป็นเลี่ยมทองก็คือจะเปิดไม่ได้
อืม
ก็
จะ
อ๋อเป็นสองชิ้นครอบแล้วครอบตายไปเลย
คือครอบไปเลย
ใช่ครับจะพับหลังจะเป็นพับหลังใช่
อ๋อ
ค่ะแล้วเห็นว่าร้านของเราเนี่ยก็คือเป็นชื่อร้านที่โอ้โหติดอันดับที่แบบว่าเซียนพระหลายๆคนเนี่ยคือต้องมาที่นี่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะเรามีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ คือก็ที่ผมทราบมาก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือว่าตลับของ คุณที่คุณพ่อทำเนี่ยก็คือเวลาเขาจะเด่นเรื่องออกแบบ
ค่ะ
คือด้านออกแบบภายนอกว่าออกแบบใส่แล้วพระจะดู
ครับ
แบบดูสง่าขึ้นดูสวยขึ้นทันทีครับ
อืม
อืม
งั้นอยากให้ความรู้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าการเลือกกรอบพระเนี่ยสมมติว่าเรามีพระอยู่ในมือเนี่ยเราควรจะต้องมีการพิจารณายังไงคะว่าเราควรจะเลือกกรอบเป็นประเภทไหน
ก็ถ้าเป็นเหรียญนะครับเอาแต่เป็นถ้าเป็นเหรียญเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นแบบตลับกันน้ำเปิดหน้าเปิดหลังคือก็คือ
อืม
อ๋อ
ว่าเหรียญเนี่ยถ้าเกิดโดนอากาศบางทีเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินเนี่ยสภาพผิวเขาจะเปลี่ยนสี
ครับ
อื
ใช่ถ้าเก็บรักษาดีๆก็คือควรจะมีกันน้ำไปก่อน
ม
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเป็นผงเนี่ยก็ไม่แนะนำให้แบบกันน้ำมันจะมีผลแบบเหมือนในระยะยาวบางทีเพราะเรามันใช้เป็นกันน้ำมันคือเหมือนกับสุญญากาศ
เพราะอะไรคะ
บางทีมันมีผลในระยะยาวว่าผงอาจจะมีแบบชำรุดได้
ถ้าไม่กันน้ำก็ต้องระวังเรื่องการใช้งานเอา
อะไร ใช่ครับ
อื
เองเนาะ
ใช่ครับพระผงจะต้องเป็นอย่างนั้น
ม
แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้ที่เป็นพระที่เจาะรูอะฮะ
อ๋ออันนั้นคือแล้วแต่ครับบางทีเป็นลูกค้าเขา
เป็นความเชื่อ
ใช่เป็นความเชื่อว่าแบบอยากให้แบบพุทธคุณออกมาได้เพราะกลัวถ้ากันน้ำแล้วพลาสติกออกมาจะออกมาช่วยไม่ทันประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ รับทำเหมือนกัน <laughs> อ๋อกลัวกลัวพระจะออกมาช่วยไม่ทัน
ใช่ครับ ได้ครับ
อ๋อ
เวลาเกิดเหตุคับขันจริงๆอ๋อเป็นความเชื่อจริงๆ
ก็อยู่ที่ความเชื่อส่วน
เป็นความ
ครับ
บุคคล
เชื่อครับเป็นความเชื่อ
ค่ะแสดงว่าการที่จะทำกรอบพระแต่ละแบบเนี่ยก็คือต้องถามความชอบของคนที่มาทำด้วยถูกต้องไหมคะ
คือแต่ทางร้านเนี่ยจะเป็นแบบมันจะมีแบบเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ
อืมก็คือมี
ใช่เรา
อืม
มาตรฐานให้เลือก
จะมีมาตรฐานให้เลือกใช่ว่าจะเป็นอยู่
อ่า
ประมาณ
ลายของเรานี่เป็นยังไงบ้างคะแต่ละแบบ
จะเป็นเทพอะครับเป็นเทพใช่ครับ
อืมเป็นเทพด้านหลังค่ะคุณผู้ชมลวดลายนี่มีผลต่อมูลค่าไหมคะ
ด้านข้างจะเป็นลายกนก
ราคาที่สั่งทำ
คือ อ๋อไม่มีครับใช่ครับ
ก็คือเลือกตามใจชอบได้เลย
ครับเดิมทีเมื่อก่อนจะไม่มีการเลือกลายอะครับ
ค่ะ
ใช่ก็คือตามช่างเลยช่างแบบ
อ่า
อืม
อยากจะทำลายไหนอยากจะแกะลายไหนก็ตามใจช่าง
เป็นไงคะพี่แป๊ะ
สวยมากครับ
เห็นส่องนานเลย
อยากได้เตรียมพระเหมือนมาเหมือนกันแต่ว่าเป็นองค์ที่ใหญ่อยู่พอสมควร
ใหญ่กว่านิ้วก้อยเหรอะทำไมทำอย่างนั้น
นะครับ ใหญ่อยู่พอสมควร ก็ โอเคสวยงามจริงๆครับเป็นงานที่ละเอียดนะฮะแล้ว นอกจากที่ลูกค้าต้องการทองอย่างเดียวมีรับฝังเพชรด้วย
อื
ครับ
อันนี้เป็น
ม
เพชรอันนี้เป็นเขาเรียกว่า มีเซอร์มีอะไรไหมฮะหรือว่า
อ๋อเป็นเม็ดเล็กๆเราจะไม่มีเซอร์ครับใช่
อ๋อ
แล้วเรื่องของตลับเนี่ยค่ะที่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยรุ่นแรกๆเลยปัจจุบันเนี้ยคือยังมีความสมบูรณ์ไหมคะ
ก็มีครับ
เห็นว่าวันนี้มีมาโชว์ด้วยใช่ไหมคะขออนุญาตดูเลยค่ะคุณผู้ชมว่าโอ้
อ๋อครับใช่ครับ อ๋อ
นี่
โหเขาทำมา40-50
นี่ครับ
ปี แล้วกรอบตอนนี้จะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนี
อันนี้เป็นตลับสม่เด็จนะครับ
โอ้โห
อืม
ขออนุญาตนะคะ
40 ปีก่อนอ่า
ก็คือยังเหมือนเพิ่งทำสดๆร้อนๆเลย แสดงว่าเรื่องของการที่เลือก กรอบพระที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะยิ่งช่วยทำให้เราเก็บรักษาพระองค์นั้นได้นานถูกต้องไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เห็นบอกว่าทองสมัยก่อนเป็นทองเปอร์เซ็นต์ยังไงนะ
อืม
เออจะเป็นทองเปอร์เซ็นต์98%ครับจะเป็นใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงมาก
อ๋อ อืม
ค่ะโหสวยงามมาก
แล้ว ลักษณะกรอบอย่างเงี้ยใช้เวลาผลิตนานไหม
อืม
เห็นที่เขาลือๆกันว่าถ้าจะมาทำที่เนี่ยต้องรอได้
ต้องรอใช่ไหมอืม
อ๋อครับเนื่องจากงานเยอะครับคิวเยอะครับใช่
งานเยอะใช่ไหม ขั้นต่ำกี่วันกี่เดือน
ก็เป็นมันเป็นช่วงครับแต่ถ้าเกิดกรอบหนึ่งก็ใช้ประมาณเวลาประมาณสัก4-5 วัน
อย่างเช่นอันใช้เวลากี่วัน
ใช่ครับ อย่างนี้ก็ประมาณ4-5วันแต่ว่ามัน
ผมมือสั่นไปหมดเลยอ่ะ
แต่ว่ามันจะนานตรงที่ว่าต้องรอคิวหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเราเป็น handmade ทั้งใบ
อืมอัน
ไม่มี
อืม
นี้ก็คือ
ไม่มีแบบว่าไม่มีใช้เครื่องจักรเลย
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับคุณหลังครับพอผมเดินเข้ามาที่นี่เหมือนห้องนี้เนี่ยเหมือนกับโดนจัดเตรียมแล้วตกแต่งใหม่เนี่ยตรงนี้หมายความว่ากำลังจะทำเป็น shop เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือทั้งโรงงานทั้งผลิตแล้วก็ให้ลูกค้าชม shop ที่นี่ทำไมถึงไม่เลือกที่จะไปอยู่ที่ห้างเหมือนร้านเพชรร้าน
ใช่ครับ
พระอื่นๆนะครับ
เออด้วยเหตุแรกเลยคือด้วยสังคมสมัยนี้ครับการขายโลกแห่งการขายมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ตามห้างอยู่ตามอะไรแล้วคือเรา
ครับ อืม
แล้วอย่างหนึ่งเราเลือกว่าเวลาเราจะเปิดปิด
ครับ
ของทางร้านเนี่ยเราไม่อยากไปอยู่แบบเป็นเวลา เราสามารถเลือกได้เวลาเราแล้วมันดูแลง่ายด้วยครับ
แสดงว่าที่นี่ติดต่อช่วงไหนบ้างฮะเผื่อท่านผู้ชมสนใจ
ก็ถ้าที่นี่สนใจมาก็ประมาณ10โมงครับ10โมงถึง5โมงเย็น
ถึง5 โมงเย็น
ใช่ครับ
แล้วมีออนไลน์ไหม มีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ มีครับมีเป็น Facebook IG แล้วก็ LINE เนี่ยครับมี
ติดต่อได้ตลอด
ก็คือ
ใช่ครับ
search ชื่อร้านได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้นะคะได้ความรู้ถึงเรื่องของตลับพระมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่อย่างที่เห็นด้านหน้านะคะพี่แป๊ะคะโอ้โหพระเครื่องเยอะมากเลยทีเดียวแต่วันนี้เวลารายการของเราไม่พอค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกถึงนี่เลยนะคะพระเครื่องที่พี่แป๊ะกำลังส่องนี่แหละค่ะคุณผู้ชมว่าทางด้านของร้านที่โอ้โหอยู่มา
ครับ โอ้
40-50 ปีเขามีการสะสมพระเครื่ององค์ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะพบกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา 13:30 น.นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณคุณหลังเป็นอย่างสูงนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณหลัง
คะ
ขอบคุณ
ครับ
แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ